Hello student สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณหนิงในสื่อการสอนออนไลน์วิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของ What's the weather like today นะคะ จากในชั่วโมงที่แล้วที่นักเรียนได้เรียนในเรื่องของ weather ไปใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรูปประโยคการถามตอบ What's the weather like today กันค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ประโยคนะคะ การถามตอบนั้นเรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนเลยค่ะคำศัพท์คำแรกคือคำว่าอะไรคะลูก sunny sunny ใช่ไหมคะ มีแดด ต่อไป cloudy cloudy มีเมฆมากจำได้ไหมเอ่ย ต่อไป rainy rainy มีฝนตก ต่อไป windy windy มีลมแรง hot hot ร้อน cold cold หนาวเย็น นักเรียนออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ stormy stormy มีพายุ foggy foggy มีหมอกมาก snowy snowy มีหิมะตก จากชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมคะ ที่เราเรียนในเรื่องของคำศัพท์ไปนะคะ นี่ครูหนิงให้เรียนทบทวนนะคะนะคะ ต่อไปนี้เรียนจำได้หมดทั้งหมดแล้วนะคะว่า weather นะคะ สภาพอากาศของเรานั้นมีอะไรบ้าง ต่อไปเราเรียนเรื่องของการถามตอบเกี่ยวกับสภาพอากาศกันเลยค่ะหนึ่งประโยควันนี้นะคะ ที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ก็คือ การถามตอบเกี่ยวกับสภาพอากาศคือ what นะคะ apostrophe s นะคะ ย่อมาจากอะไรคะ apostrophe s เป็นรูปย่อของคำว่า is นะคะ ที่จริงต้องเป็น what is the weather like today แต่วันนี้นะคะ เราอยู่ป .4 แล้วเนาะเราก็จะมาย่อให้สั้นขึ้นนะคะ ไม่ต้องเขียน is แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ A เป็นคนถามนะคะ ในการถามนะคะ เราจะใช้คำถามนี้ค่ะ What's the weather like today? What's the weather like today นะคะ Today แปลว่าวันนี้เขาถามถึงสภาพอากาศของอะไรคะ ของวันนี้ใช่ไหมคะ What's the weather like today? วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไร การตอบนะคะ เราจะตอบในรูปประโยคสั้นๆว่า it's นะคะ มันเป็นยังไงล่ะสภาพอากาศวันนี้ ถ้าวันนี้มีแดดจ้า เราก็บอกว่า it's sunny ใช่ไหมคะ ถ้าวันนี้มีพายุ เราก็บอกว่า it's stormy ถ้าวันนี้มีหิมะตก เราก็ตอบว่า it's snowy ใช่ไหมคะอ่ะเรามาฝึกการถามตอบกันเลย นักเรียนออกเสียงประโยคตามคุณหญิงเลยนะคะ What's the weather like today ใช่ไหมคะ What's the weather like today นะคะ ดูจากรูปสิ วันนี้สภาพอากาศเป็นยังไงคะลูก ลองตอบสิ ตอบเลยว่า It's hot ใช่ไหมคะ วันนี้มันร้อนมาก ต่อไปรูปภาพนี้ล่ะ What's the weather like today วันนี้สภาพอากาศเป็นยังไงคะ เด็กๆเล่นกันเลย ก็คือ It's sunny It's sunny ใช่ไหมคะ ต่อไป What's the weather like today วันนี้สภาพอากาศเป็นยังไงคะลูก โอ้โห ควรออกปากเลย It's อะไรคะลูก It's cold ใช่ไหมคะ วันนี้อากาศมันหนาวมากเลย ใช่ไหมคะ อ่ะ ยากไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนออกเสียงตามนะคะ ออกเสียงการถามตอบตามคุณหญิงเลยนะคะ อ่ะ อีกหนึ่งข้อ What's the weather like today ตอบได้ว่า It's rainy ใช่ไหมคะ It's rainy วันนี้มันมีฝนตกนะ ต่อไปนะคะ คุณหญิงจะมีเพลงนะคะ มาให้นักเรียนร้องนะคะ การถามตอบประโยคนี่แหละง่ายๆ เมื่อนักเรียนได้ฟังเพลงแล้วเนี่ย คุณหญิงคิดว่านักเรียนน่าจะมีการจดจำแล้วก็จะได้สนุกไปกับการร้องเพลงประโยคของการถามสภาพอากาศค่ะ
Like? What's the weather like? What's the weather like today? It's sunny, it's sunny, it's sunny today. What's the weather like? What's the weather like? What's the weather like today? It's rainy, it's rainy, it's rainy today. What's the weather like? What's the weather like? What's the weather like today? It's windy, it's windy, it's windy today. What's the weather like? What's the weather like? What's the weather like today? It's cloudy, it's cloudy, it's cloudy today. What's the weather like? What's the weather like? What's the weather like today? It's snowy, it's snowy, it's snowy Today? What's the weather like? What's the weather like? What's the weather like today? It's foggy, it's foggy, it's foggy today.
เป็นไงบ้างคะ จากเพลงจบไปแล้วใช่ไหมคะทำให้เรียนคุณหญิงคิดว่าทำให้เรียนเนี่ยจำประโยคการถามตอบได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะเสร็จแล้ว
Like? What's
เด็กๆลองทดสอบความจำกันดูนะคะ You can do it นะคะ คุณหญิงเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้แน่ๆเลย What's the weather like today นะคะ จากรูปนักเรียนจะตอบข้อไหนดีคะ Cold, windy หรือ snowy? Good job ตอบว่า snowy ใช่ไหมคะ ต่อไป What the weather like today? Rainy, sunny หรือ foggy? Very good นะคะ rainy นั่นเอง ต่อไปเลยนะคะ What's the weather like today? วันนี้สภาพอากาศเป็นยังไงคะลูก Cloudy, windy หรือว่า rainy? Very good เก่งมากค่ะ cloudy นะคะ ต่อไปกันเลย What's the weather like today? เป็นไงคะ โอ้โห เกิดความ snowy, hot หรือว่า cold คะเก่งมากค่ะ hot นะคะ ต่อไปเลยนะคะ เรามาดู exercise กันค่ะ ตอนนี้นะคะนักเรียนจะต้องทำ exercise นะคะ โดยที่นักเรียนเนี่ยดูรูปภาพแล้วฝึกแต่งประโยคการถามตอบเกี่ยวกับสภาพอากาศกันเลยค่ะ โดยที่นักเรียนเนี่ยวาดรูปนะคะ ลงไปในสมุดของตัวเอง พร้อมกับทั้งตอบคำถามนะคะ โดยการเขียนคำถามและก็ตอบคำถามนะคะให้ถูกต้อง อย่างเช่นข้อที่ 1 นะคะตัวอย่างเขาบอกว่า What's the weather like today นะคะ เราก็สามารถตอบได้เลยว่า It's sunny นะคะ เวลานักเรียนเขียนนะคะ ประโยคคำถามอย่าลืมเครื่องหมาย question mark นะคะ ส่วนจบประโยคแล้วอย่าลืมจุด full stop นะคะ พอนักเรียนทำเสร็จแล้วเนี่ย อย่าลืมถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณหญิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ see you again next time goodbye.